ช่วงคิดจะบูต้องรู้หนังสือกับปลัดอำเภอบ้านนอก สวัสดีครับ ช่วงคิดจะบูต้องรู้หนังสือกับปลัดอำเภอบ้านนอกวันนี้นะครับ หลายคนสงสัยว่าปลัดอำเภอมีหน้าที่อย่างเดียวคือในการจับกุมใช่หรือไม่ เพราะที่ปรากฏในสื่อมีเฉพาะการนำเสนอในผลงานของด้านการ ปราบปรามหรือจับกุมเป็นหลักสำหรับปลัดอำเภอ ที่มีหน้าที่ในการ ปราบปรามจับกุมนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงนะครับ ซึ่งมีภารกิจในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด กิจการมวลชน กิจการสาธารณภัยรวมถึงกิจการอสในพื้นที่ นอกจากปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงแล้ว ยังมีปลัดอำเภอฝ่ายทะเบียนและบัตร ซึ่งปฏิบัติงานณห้อง ทะเบียน ที่บริการประชาชนในงานทะเบียนและบัตรนะครับ ปลัดอำเภอฝ่ายอำนวยความเป็นธรรม ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในการอำนวยความเป็นธรรมแก่ประชาชนในด้านงานศูนย์ดำรงธรรม การไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่งและทางอาญาที่สามารถไกล่เกลี่ยได้ปลัดอำเภองานปกครอง มีหน้าที่ในการรับคำขออนุญาตทางปกครอง และงานกิจการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งหน้าที่ทั่วไปที่เราจะพบเห็นปลัดอำเภอปกครองก็คือ งานขออนุญาต อาวุธปืน ขออนุญาตโรงแรม ขออนุญาตการพนันปลัดอำเภองานสำนักงาน มีหน้าที่เกี่ยวกับการจัดงานรัฐพิธี การเขียนโครงการต่างๆ รวมถึงกิจการอื่นที่ไม่ได้อยู่ของงานหรือฝ่ายอื่น สุดท้ายก็มีพี่ใหญ่ที่นั่งอยู่บนที่ทำการปกครองอำเภอก็คือปลัดอาวุโส หรือปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ที่จะคอยดูแลให้คำปรึกษาแก่ปลัดอำเภอทุกคน ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า ปลัดอำเภอไม่ได้มีแต่ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง หรือปลัดป้องกันแต่อย่างใดนะครับ